มาเลยข่าวดีนะครับสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับส่งมอบการติดตั้งระบบพลังงานแสงอาทิตย์หรือโซลาร์เซลล์โดยการจัดหาและติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์ณโรงเรียนเทศบาลเมืองดอนสักหนึ่งหรือว่าโรงเรียนวัดท้องอ่าวนั่นเองครับ โดยนี้แหละครับสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลโดยพันโทนุ่นสั้นสนาคมกับผู้อำนวยการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเป็นประธานในพิธีส่งมอบการติดตั้งระบบพลังงานแสงอาทิตย์เรือโซลาร์เซลล์ด้วยนะครับในโครงการสนับสนุนโรงเรียนสลากกินแบ่งสงเคราะห์ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยการจัดหาและติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์ครับโดยมีนางนันทนีเชยกินนายกเทศมนตรีเมืองดอนสักนายสิทธิศักดิ์คงสุวรรณครับผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาลเมืองดอนสักหนึ่งพร้อมด้วยคณะครูเจ้าหน้าที่นักเรียนในกลุ่มโรงเรียนสลากกินแบ่งสงเคราะห์เขตภาคใต้นะครับรวมรับมอบณโรงเรียนเทศบาลเมืองดอนสักหนึ่งวัดท้องอ่าวนั่นเองครับ
โดยพันโทนุ่นสั้นสนาคมค่ะผู้อำนวยการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลก็ได้เปิดเผยว่าสำนักงานสลากรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งค่ะในโอกาสส่งมอบการติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์ให้กับโรงเรียนในกลุ่มภาคกลางในครั้งนี้รวมทั้งแม็กสิบสี่แห่งค่ะ
อืม
ขนาดการติดตั้งรวมทั้งสิ้นเจ็ดสิบกิโลวัตต์ตามวัตถุประสงค์และก็ความตั้งใจในการมีส่วนร่วมพัฒนาสังคมอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะอย่างยิ่งในการส่งเสริมด้านการศึกษาและการสร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการพัฒนาที่ดีของเยาวชนไทยควบคู่ไปกับการรักษาสิ่งแวดล้อมอย่างเป็นรูปธรรมค่ะโดยได้สนับสนุนงบประมาณเพื่อส่งเสริมและก็พัฒนาโรงเรียนสลากกินแบ่งสงเคราะห์สำหรับใช้ดำเนินการจัดหาและก็ติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์ให้กับโรงเรียนทั่วประเทศโดยเล็งเห็นถึงความสำคัญในเรื่องของการอนุรักษ์พลังงานสร้างความตระหนักรู้และก็ปลูกฝังจิตสำนึกที่ดีให้กับเยาวชนและก็ยังสามารถช่วยโรงเรียนลดค่าใช้จ่ายด้านพลังงานเพื่อนำไปใช้พัฒนาส่งเสริมด้านการศึกษาให้กับเยาวชนได้อย่างเต็มที่ค่ะ
ครับสำหรับพิธีส่งมอบนะครับในครั้งนี้นะครับมีทั้งหมดที่โรงเรียนนะก็มีโรงเรียนอินทอารีนะครับที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาโรงเรียนเมืองดอนสักหนึ่งเนี่ยนะครับโรงเรียนเทศบาลครูราชนะและก็โรงเรียนเทศบาลหนึ่งนะครับของขอนแก่นและโรงเรียนเทศบาลนกกองนครเชียงรายนะครับทางนี้ก็สามารถแลข้อมูลข่าวสารได้นะในเว็บไซต์ของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเราไปฟังเสียงของท่านกันเลยครับ
งานทดแทนนะครับก็มอบโซลาร์เซลล์นะครับให้กับทุกโรงเรียนเลยทั่วประเทศนะครับโรงเรียนสลากกินแบ่งสงเคราะห์ทั่วประเทศ เจ็ดสิบสาม โรงเรียนนะครับเพราะเราเรามองว่าปัจจุบันนี้ การใช้พลังงานทดแทนเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะครับสอนให้เด็กๆเนี่ยตระหนักรู้ถึงการใช้พลังงานทดแทนด้วยนะครับรวมทั้งเนี่ยโรงเรียนก็ได้ประหยัดค่าไฟนะครับสามารถที่จะเอาเงินค่าไฟเนี่ยไปใช้ในเรื่องทางอื่นได้เราทำเราเราไปทำพิธีส่งมอบเนี่ย ทั่วประเทศนะครับสี่ภาคเลยนะครับในในครั้งเนี้ยที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีเนี่ยก็เป็นโรงเรียนในโซนภาคตะวันตกกับภาคใต้มารวมกันนะครับเดี๋ยวเราก็จะมีทำพิธีส่งมอบที่ภาคเหนือด้วยแล้วก็ภาคภาคเหนือเนี่ย จังหวัดเชียงรายนะครับแล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็ จังหวัดขอนแก่นนะครับที่เราจะไปทำนะครับ
ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณนะครับสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับที่ได้คัดเลือกโรงเรียนเทศบาลเมืองดอนสักหนึ่งวัดท้องอ่าวเนี่ยให้เป็นโรงเรียนในการติดตั้งโซลาร์เซลล์นะครับสำหรับการนำไปใช้เนี่ยตอนนี้ทางโรงเรียนเนี่ยมีไฟฟ้าอยู่ประมาณเดือนละ หนึ่งหมื่น บาทต่อเดือนนะครับผมคิดว่าถ้าได้โซลาร์เซลล์นะครับในชุดนี้ โรงเรียนน่าจะได้ลดค่าไฟประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับยังไงต้องเป็นเรื่องของการสอนให้ประหยัดมากกว่าไม่ใช่มีโซลาร์เซลล์แล้วจะจะใช้แบบเปิดทิ้งเปิดกว้างไม่ได้ครับผม